สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Bacon Remix Channel นะครับ Omen buff มา เฮ้ยเขา buff skill สองมานะครับ skill สอง buff แค่อย่างเดียวเลยก็คือ skill สองนะครับ เวลากดแล้วเนี่ยกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือโคตรจะอึด มันกลับมาเป็นเหมือนโอเมนยุคแรกๆครับอ่าเหมือนยุคแรกคืออึด กดสองแล้วอึดเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือแบบอึดแบบโอ้ยไม่รู้จะอึดยังไงอ่ะมาดูกันว่าโอเมน patch นี้เราจะออกอะไรบ้างนะครับ patch นี้นะครับผมแนะนำให้เป็นโอด้วยเนื่องจากว่าโอเมนเนี่ยได้ห่างหายไปจาก rank เยอะแล้วนะครับผมแนะนำให้เป็น full tank นะครับผม full tank ครับสิ่งแรกที่เจาะคือบูทครับเกาะไฟครับผม Curse of Death หรือตัด heal ของเรานะครับ พอเราได้พวกนั้นแล้วเราออกทอยก็ได้ถ้าเราเจอเวทนะครับ จะขึ้นทอยมาเร็วก็ได้นะครับ Shield of the Lost ครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับเป็น Rock Shield Rock Shield นะครับ เอาไว้แบบ late game โอเมนแทบคือแบบตายยากมาก ระหว่างที่เรากด skill สองไปแล้วเนี่ยให้เอา Rock Shield มาสวนได้นะครับ พลังแฝงของโอเมนนะครับใช้เป็นเกราะเขียวครับ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาแล้วก็ยังมีประโยชน์อยู่ มันยังทำให้อึดอยู่นะครับ เมื่ออยู่ในป้อมเลือดจะอึดขึ้นอ่านี่ดีครับ แล้วก็สีเหลืองเป็น ulti ไวนะครับ แล้วก็เมื่อฆ่าได้เราจะได้เลือดนะครับ เมื่อเราล็อกไปแล้วเรา trade อยู่ไง แล้วถ้าตัวที่เราตัวที่เราล็อกตายเราจะได้เลือดในนี้ดีครับ อ่ะส่วน rune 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 เป็นน่าจะเป็นตีเร็ว ยี่สิบหก ไม่ก็ไม่ก็เป็น Golden Body Spirit Prowess ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณถนัดนะครับผมใช้เป็น Golden Body Spirit Prowess นะครับโอเมนยังใช้ Flicker เหมือนเดิมครับ หรือใช้พิเรนหน่อยก็ปิดป้อม แต่ก็จะหมดลูกเล่นนิดนึงนะ ลูกเล่นการ ulti flick ของเขานะครับ ก็จะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ไปชมคลิปกันครับผม ตอนนี้แต่ผมพาร์ตี้มาด้วย
ทีมท้ายเล่นฝันร้าย
เล่น เล่นเราสองสองชนะแบบชนะแบบไม่รู้จะชนะยังไงนะ
เจอซาเวีย
เจอซาเวียชุดเต็ม
เฮ้ย ซาเวียคือใคร
มันยิงหมา
เต็มอีกแล้ว
ทีมอะไร
มันยิงหมาจนเนี่ย
ชุดเต็มซิมิโป
ก็ semi-pro โอ้ดิพิชน semi-pro ถึนเต้า
เจอโปเกมอน
สีโปเกมอนเหรอเฮ้ยน่ากลัวอยู่
<laughs> แล้วนะโปเกมอน อย่าแพ้ล็อกซี่นะเว้ย
เอาลากเขาเข้าป้อมไม่ได้ กลางกลางมาบนปะ
กลางไกล
เล่นเล่นเล่น
อ่าเรียบร้อย เสียฟิกเสียฟิก <laughs> นึกว่าจะไม่ฟิกซะแล้ว ห้าวนัก semi-pro นี่เอาไปสิ ตอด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 เลยตอดเลยช้า
เชียร์สองหนึ่งเหรอพี่ผมตก
เสียปะเนี่ยเสียปะเนี่ยเสียเลสปะเนี่ย
สามหนึ่งแล้วมาดิครับ
ไม่ดิเข้าป่าดิพี่เข้าป่าได้นะ
วันนั้น คาเฟ่รีแล้วแม่งคาเฟ่โดนหนักเลย
กูมากูมา
เสีย
ต้องไล่มันอะ
เอามาทำไม
มันไปแล้วนะโรลิออน
เสียเกียร์ว่ะเฮ้ยต้องรีบรีบเบิร์ดรีบเบิร์ดเลนรีบบอกรีบบอกรีบบอก
มาแล้วนะมาแล้วนะ กูมาอยู่นะ
รีบบอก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 
มาได้ไหมออกมาได้ไหม รอรับนะกูรอรับ
ออกได้จู ออกได้
รับนะกูรับนะกูรับนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพลิกนะ
ได้นะ
ใจเย็นเนี่ย
โอเคสปิน
ไอ้นาคอสโลจัดเลยนาคอสโลมาก
ไม่มีอะไร
ลงก้อนเล็กก้อนเล็กก้อนเล็ก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ว่ะกูไม่น่ามาตามเลยว่ะเสียเวลาชีวิตจิต กูแววเวลสี่ดีกว่า
เว็บบนพี่
ฟินข้ามมาฟินฟินอ๋อไม่ทันละกูจับให้ได้นะ
ไป
รอป่ากูมานะน้องๆ
เจ็บด้วยกันได้ไหม ไม่เปิดละไม่เปิดละไม่เปิดละ
บึ้ม
รอป่าผมมานะน้องๆ
บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้มนี่จัดเฮ้ยบูมันขึ้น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 ไป
นาคอสเจ็บนาคอสเจ็บ
มาแล้วมาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้าขยับมาใกล้ๆมาใกล้
เฮ้ย semi-pro ว่ะสวยทีมเราจะไป semi-pro ชนะให้ได้
ๆมาใกล้ๆข้างหลังข้างหลังข้างหลังยิงฮัลโหลข้างหลังยิงฮัลโหล
จับยังไง
เห็นปะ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 
เห็นเห็นแต่ไม่ถึงเห็นแต่ไม่ถึง
มาถอยมาถอยมา
กลับไปแล้วป้อมมา
ไปเก็บเลือดตัวเองอีก
เมื่อกี้ใครได้บัว
ตะคอน
อ๋อมันทะลุเข้าไป
ฟินฟินฟินตรงมาเลยฟินตรงมาเลย
เลยเหรอไปเพื่อน
เออเออ ว้า
ไปเพื่อน
วว้าวรอปากกูมานะน้องๆ
ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
มิกถอย
ฟินมายังเนี่ยฟินมายังเนี่ย
นี่ไงกูอยู่กับมึงเนี่ยมิก มิกกูตาย
อ้าวทำไมอ่ะ
หน้าคอร์ส
อ้าวทำไมไม่เบิร์ดกับกู
เบิร์ดแล้ว
เฮ้ย
ไม่รู้จะเบิร์ดยังไงแล้วเมื่อกี้
อ้าวเหรอมันไม่ตายเหรอ
เออไม่ตายมันมันแข็ง
เฮ้ย
ไม่เห็นมันแข็งเหรอแข็งโป๊กเลยน่ะเนี่ยเบิร์ดไง
เห็น เดี๋ยวเราเดี๋ยวกูจับนาคอนแล้วค่อยเรียกแล้วรอบหน้าไม่เอาล็อกซี่แล้วหมดหมด timing มาแล้วมันแปลงร่างแล้ว
หมดโปรหมดโปรหมดโปรแล้ว
ไม่ได้
แต่มันไม่มี orb แล้วนะกูว่ายังปั๊มตายอยู่ป่ะถ้ามึงฟาร์มรวยๆหน่อย
ตายตายปั๊มตายอยู่แต่ตอนนี้ไอ้นี่ก็ตายเหมือนกัน ไอ้นี่ก็ตายเหมือนกัน
โอ้โหอย่าทำผมเลย อย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยไอ้สัตว์เอ้ยเอากูตายด้วยโอ้ย
โอ้ ตาย
เยอะนะคอนแรงจัด
นะเอานะเอานะรอรอมา
ทำปากกูฮะทำปากกูเรากูเล่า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 
ทำอะไรแล้วเนี่ย
ทำไมเราทำมันไม่เข้าเลยวะ
เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะครับพี่
เข้าเข้า
เย็นบอกแล้วใจเย็นเย็น
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็
ไอ้
ใจเย็น
เข้าค่อยๆนวด
เสียร่างนะเว้ยเสียร่างนะเสียร่าง
เย็นเย็น
เสียร่างนะเสียร่าง
ใจเย็น
ล่างเสียนะพี่
รอบนี้ทำไงดีวะ
ฟาร์ม
มันได้ปะ
ไม่เอาไม่เอาฟินฟาร์มดีกว่า ฟาร์มนะ
โอ้ยเหี้ย
เลยซ้ำเลยซ้ำเลย
เข้ากันไปทำไม
เห็นเหมือนจะเล่นไม่รู้จะเอาไงกัน
กลางอ่ะ
กลางแตกนะพี่ถ้าไม่กันอ่ะ
โอ้ยสัตว์เลือดกูมีต่อยหมอยต่อย
กันกันรอตายนะพี่
ตาย
นครรอเล่นพี่อยู่
ไม่ตาย
ไม่มีไม่มี
วบแต่บับแดงน่าจะบินแล้ว
ตายยังไงก็ไม่ตาย
ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่ มัจจุราชมาล่างแล้ว
มาทีมาที คาเฟ่ไม่แข็งเลย
เฮ้ยถมคาเฟ่ถมคาเฟ่โอเค
เมียนตีว่ะ
โอริออนนะ
กำลังเดิน
บับเรียบร้อย
พี่เป็นพี่เป็นตรงไปบนหน่อยเป็นอีกคน
มาอยู่
กลางกลางนะ
มานี่หน่อย
กลาง
เฮ้ยกลางพี่ไหวไม่ไหวไอ้เหี้ย
โอเค
โอ้
วิ่งจับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้มันแข็งแล้ว
โอ้นิดเดียวอะพี่ อย่าอย่าตามเลย
มิกไม่ได้บีบให้ว่ะ
ตามได้ไงล่ะไม่ตามได้ไงล่ะ
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ดูถูกป่าได้ไงวะ
เงินเท่ากันเอามังกรโอ้มังกรไม่มีให้เอาด้วยว่ะโหเสียป้อมบน ป้อมล่างคืนได้ปะป้อมล่างคืนโอ้ได้เคได้ป้อมบน
ป้อมมันเลือดเต็มป้อม
ลิเตอร์มาบิดป้อมบนลิเตอร์มาบิดป้อมบน
กูโดนจับมา
ไม่ได้ว่ะ
เมฆมันลงไปล่างเมฆมันลงไปล่าง
ย
เอาไหมเอาไหมเอาไอ้นี่ไหม เฮ้ยชับ
มันเจอเลยอ่ะ
เอาไอ้นี่ไหม
ไปอยู่ไปอยู่
คาเฟนี่คาเฟนี่สวย
แต่ว่า
มีเคลียร์กลางนะโหล่างที่ผ่าน
นี่กูโดนโรลิออนฟิกเกอร์ไปแล้วนะ
เฮ้ยบ้านล่างแหกหมดแล้ววะ
แปลกนะบอกเลยไม่ทันนะ
อย่าอย่ากูกำลังไปกำลังไป
ไม่มีฟิกมันไม่มีฟิก ชิบหายแล้ว
นครมานี่นครมานี่
ไม่มีติด้วยไอ้ยกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วเจมส์
ผมกำลังยื้อแบบสุดชีวิตอยู่
ยื้อ
ตัวกันเลยพี่
โถ่ เฮียมันไอ้นี่อีกแล้วไอ้มิกช่วยดูไอ้มิกโอ้มิกข้างหลังนี่เพื่อน
ได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนมันด่ามึงใช่ไหมเพื่อน
โอ้โห เหมือนเดิมเพิ่มเติมที่ปล่อยกูตาย
อยู่ป่าก็โดนทิ้งอีกอยู่ดี
โอ้โหอย่างชอบ
ขอโทษขอโทษขอโทษผมไปตีโจทย์ผมอยู่ไงมัน offlane เนาะ offlane ก็ต้องสู้กับ
เออ
offlane
โลโล
กูจนมากเลยนะเว้ยคือเหลือสี่วันแล้วตอนนี้จากที่หนึ่งอ่ะ ต่อไปล่าก่อน
จับกี่วิพี่
ไปล่าก่อน ล่าป่าก่อนไปล่า timing ก่อนยังไม่ไหวแล้ว เอมิกปล่อยซึมสองรอบเลย
เฮ้ยตับ
เฮ้ยออส
เฮ้ยโอ้โหดาคอโจโคนะดาคอโจโก ถอยเลยถอยเลย
ไม่อยู่ล่างนั่น
เฮ้ยมันเอาเลยวะเฮ้ยมันเอาจังวะ
มันเอาอ่ะมิกมาอยู่นะตรงกลางอ่ะ
แม่สะกิดว่ะ
อันติ
กูลงล่างแล้วกูวัดลงล่างแล้วกูกันล่างให้กูกันล่างให้
คาเฟ่คาเฟ่เจ็บพี่
ได้คาเฟ่อยากได้คาเฟ่คาเฟ่เจ็บใช่ป่ะเอาดิเล่นดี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 
พี่มันมี
ลิกเตอร์ได้ลิกเตอร์ได้สวยสวยล็อกซี่มาล็อกซี่มาจากเลสล็อกซี่มาจากเลสอย่าเข้ายาเลสเลสเราตายล็อกซี่มาจากเลสเข้ากลางแล้ว
มันแข็ง
นี่
กูอีกแล้วกูอีกแล้วห้าวิ
กูโดนอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันแรง
กูโดนอะไรตายวะ
มานี่ดิอยากเข้าป้อมเหรออยากเข้าป้อมเหรอพวกมึงอะฮะ
นี่พี่จับอ้าวนี่ไม่จับ
โอ้โหมันแข่งอีกแล้วป้อมบนจะแหกป้อมบนจะแหก
โอ้
ทำไมมันแข็งเยอะจังวะ
มันปิดป้อมมันปิดป้อม
เฮ้ย ชิบหายแล้วนักรบ
ชิบหายละ
นักรบเหลือนักรบคนเดียวโอเคกูเคลียร์ให้ได้
ไม่ตายอ่ะเสาหลักโลกนี่กูหนึ่งหน้าแล้ว
โดนล็อกซี่ฟิกไปสองรอบอะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไม่เป็นไรเราชนะได้เราชนะได้ด้วยโอเมน
อือหือ
โอ้ยมึงยิงกูดิ
ทำไม เปราะเปราะบางกันจังวะ
ไม่ได้จริงว่ะ อาคอสมันรวยกว่ากูเยอะเลย
โอ้ต่อยดอกเอ้าที่ผายมีคนโดนขโมยโดนขโมย
เล่นไม่ได้ว่ะล้วงก็ไม่ได้
เราเล่นเราเล่นเราเล่น เราเล่นเราเล่นกูเราเล่นไอ้ไอ้เจ้ากูตายเลยว่ะกูรอเล่นนิดเดียว เต็มเลยก่อน
ป้อมล่างแตกเลย
โดดมาขนาดนี้เหรอวะ เออเออเออ
ไม่มีสักป้อมเลย
กูเหลือเหลือหนึ่งเลือดกูเหลือหนึ่ง
บ้านแตกแล้วมั้ง
เลือดคีปเหลือหนึ่ง
กูไหวกูไห
เป็ดเป็ดโอ้
<laughs>
วกูไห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 ว
ต่อมันนำแล้วอ่ะ
ตื่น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  เอ้ยหน้าคอแข็งแล้ว
ไหวไหวไหว
กูไหว
ไหวไหว
เฮ้
ไหวไหว
ยใส่พี่โป
ทำไมแม็กตายเยอะแต่ว่าเกมเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา ไหวไหวไหว
สวยสวยสวย
เฮ้ย กูมึงรีบไปไหนไอ้ตีไปเลยตีไปเลยจอนตีไปเลยจอน
สวย
ไม่ใช่ผม
สวยสวยสวย
ไอ้จอน
ไอ้แม็ก
มันเด็กแท้
ปล่อยกีบเข้าไม่ได้แล้วพี่ปล่อยกีบเข้าทีเดียวก็แตกแล้ว
ไม่ลอยสักทีดาวอาถรรพ์นี่แหละโอเมนอ่ะทุกคนคุณก็คิดเอาแล้วกันว่า patch นี้มันอึดหรือเปล่านะครับสำหรับผมกากตัวกากผมก็เกลียดโอเมนอยู่แล้วเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ มันทำได้แค่เกี่ยวมันทำได้แค่ล็อกแล้วก็ยืดอึด แล้วก็แพ้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมครับแวะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับแวะไปกด subscribe ผมสักนิดหนึ่งนะ เสียเวลานิดหนึ่งไปกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วคนบ๊ายบายสวัสดีครับ